สวัสดีค่ะ ในส่วนของแอปพลิเคชันที่เราจะมายกตัวอย่างการนำไปใช้กับทางแผนกเซลล์นั่นก็คือการจัดการข้อมูลของลูกค้าค่ะ ข้อมูลลูกค้าถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ที่เราต้องมีการป้องกันไม่ให้ข้อมูลนั้นรั่วไหลไปอยู่ในมือของคู่แข่งค่ะ โดยข้อมูลของลูกค้านั้นมักถูกจะใช้ในเอกสารหรือแบบฟอร์มงานขายอื่นๆค่ะ แต่การจัดเก็บข้อมูลมักจัดเก็บบน Excel เป็นส่วนใหญ่นี่สิคะ
โดยเริ่มต้นคือเราจะเข้าไปสร้างแอป Customer Master Data ใน Space ของ Sales สำหรับการสร้างแอปในตัว kintone นั้นมีให้เลือกหลายวิธีด้วยกัน โดยตัวอย่างจะเลือกเป็นวิธี Create from by ซี เอส วี นั่นเท่ากับว่าหากคุณมีฐานข้อมูลที่ถูกจัดเก็บเป็นไฟล์ ซี เอส วี อยู่แล้ว ก็สามารถที่จะ Import เข้ามาสร้างเป็นแอปพลิเคชันใช้งานบนตัว kintone ได้เลย หรือจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้งานร่วมกับแอปอื่นๆก็ได้ เมื่อกด Browse มาแล้วนะคะ ก็ต้องทำการเช็ค the preview ปรับในเรื่องของภาษาตรวจสอบความถูกต้องเรื่องข้อมูล และก็รูปแบบช่องที่จะต้องนำมาใส่ในแอปค่ะ เช่น Customer ไอ ดี เลือกเป็น Number Contact Name เลือกเป็น Text เมื่อกด Convert เราก็จะได้แอป Customer Master Data ขึ้นมา หนึ่ง แอปแบบนี้ค่ะ ภายในแอปนั้นจะมีข้อมูลลูกค้าแสดงอยู่ เป็นข้อมูลแบบเดียวกันกับ ซี เอส วี ที่เรานำเข้ามาเลย หรือถ้าต้องการปรับเปลี่ยนเทมเพลตตัวแอปก็ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะ drag and drop เครื่องมือ จากทางด้านซ้ายที่ kintone เขามีมาให้ ปรับเปลี่ยนเทมเพลตได้เองทุกเมื่อ อย่างเช่นเลือกเป็น Radio Button ตั้งชื่อว่า Customer Type แล้วก็เพิ่ม Option ในส่วนของ Customer ให้เป็นในรูปแบบ User และก็ Non-User หรือจะทำการเพิ่มช่องในส่วนของ Text Area ค่ะ ตั้งชื่อช่องว่าเป็น Remark เพื่อเอาไว้ใส่หมายเหตุอื่นๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็กด Save ค่ะ แล้วก็ทำการอัปเดตแอปค่ะ หากในอนาคตเราอยากจะมีการอัปเดตข้อมูลลูกค้ารายใหม่เข้ามา ก็สามารถกด New Record เพิ่มข้อมูลเข้าไปได้ในทันที ไม่ว่าจะเป็นชื่อบริษัทลูกค้าเลข ไอ ดี ผู้ติดต่อ ซึ่งช่องพวกนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามันกรอกง่ายกว่าเดิมเยอะเลย ข้อมูลส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เรากรอกเข้ามามันจะรวบรวมเป็นศูนย์กลาง พร้อมที่จะให้เรานำไปใช้ต่อนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำการกด Save ได้เลยนะคะ หรือถ้าหากว่าอยากจะนำข้อมูลของลูกค้าทั้งหมดนะคะ ไป Analyze ต่อก็คือสามารถกดดูกราฟได้ค่ะ โดยเลือกรูปแบบกราฟก่อนนะคะ เขามีหลายรูปแบบมากๆเลย เนี่ยจะเลือกเป็นคอลัมน์ค่ะ จากนั้นก็เข้ามากรุ๊ปข้อมูลที่ต้องการจะดูอย่างเช่น เลเวลที่หนึ่ง เราอยากจะดูเป็น Customer Type นะคะ และเลเวลที่สองเป็น Department เห็นไหมคะว่าเราก็จะทราบประเภทของลูกค้าแล้วค่ะว่าลูกค้าที่เป็น User กับบริษัทเราอยู่เนี่ยมีแผนกอะไรบ้าง และลูกค้าที่เป็น Non User นั้นมีแผนกอะไรบ้างแบบนี้ค่ะ
ซึ่งหากผู้ดูแลมีการอัปเดตข้อมูลแล้วไม่ได้แชร์ข้อมูลมาให้ ก็เกิดการใช้ข้อมูลที่ผิดได้ค่ะ ไม่รู้ว่าเวอร์ชั่นไหนเป็นเวอร์ชั่นล่าสุด รวมไปถึงการใช้เวลาในการค้นหาข้อมูล เพราะฐานข้อมูลนั้นกระจัดกระจายมีหลากหลายไฟล์มากๆ และยิ่งไปกว่านั้นหากพนักงานขายได้ข้อมูลของลูกค้าไป แล้วย้ายไปอยู่บริษัทคู่แข่ง ปัญหาอาจเกิดตามมาก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเราเริ่มต้นด้วยดีย่อมมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะโดยเราจะมาเปลี่ยนวิธีการจัดการข้อมูลโดยใช้ kintone มาดูตัวอย่าง Customer Master Data Application กันเลยค่ะ